สวัสดีครับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับผมกลับมาแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใช้ชื่อคลิปเนี่ยใกล้เคียงกับของเข้มมุกดานะครับ ยูโรฐิสาคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน นะครับ โหวตง่ายๆนะครับ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันให้กด1 2บางครั้งคนเราเนี่ยนะอาจจะไปคู่คนอื่นมาก่อนแต่เพิ่งมารู้ใจตัวเองทีหลังก็กลับมาคู่กันกด2กด3คือรักโปรโมทนะครับ ผมกดอะไรก็ต้องรู้อยู่แล้วกด1นะครับ ประเด็นนี้ผ่านไปนะครับเผอิญเมื่อกี้ผมได้เห็นนะครับของคุณเวโรนิก้าวาเลนเซียนะครับบอกว่าคู่นี้เป็นความเงียบที่ดังที่สุด สุดยอด นะครับผมว่าใช่เลยนะมันลงตัวในแบบนั้นเลยแล้วผมอย่างที่ผมบอกว่าปกติอะ แฟนเข้มฐิสา พูดผิดขอโทษแฟนของฐิสา หรือว่าจะเชียร์คู่ฐิสาเนี่ยส่วนใหญ่ จะไม่ได้มีคนมาดูเยอะขนาดนั้นนะแต่ยูโรฐิสาเนี่ยเป็นคู่ที่เยอะจริงๆนะเป็นเพราะอะไรก็อย่างที่บอกอาจจะตรงกับคำว่าความเงียบที่ดังที่สุดก็ได้ทั้งคู่นี้มันละมุนละไมแล้วบอกว่าเนี่ยแฟนคลับก็ไม่กดดันไม่อะไรไง ใช่ไหมครับผมว่ามีลุ้นนะ ทีเนี้ยมันมีคำถามอันนึงว่า ยกของเข้มก่อนนะคือมุกเขาดูนานไง นะแล้วก็เข้มเขาก็พร้อมที่จะรอ ส่วนเข้มยูทิเนี่ยนะส่วนคลิปยูทิผมว่าฐิสาเขาก็ดูนานแหละแต่ช่วงหลังเขาก็เปิดใจมากขึ้นถูกไหมแต่ว่าผมมองว่าบางทีก็ต้องใช้เวลานะเพราะคู่อย่างเข้มมุกดาเขารอมา 2-3 ปีแล้วอะแต่คู่นี้ก็เพิ่งเริ่มถูกไหมยังไม่ถึงปีเลยก็อาจจะรอก็ได้แต่คู่นี้มีความประหลาดอย่างหนึ่งนะอันนี้ทฤษฎีผมเองนะเดี๋ยวคนก็มาหาให้ความหวังอีกบางคนเขาอยากจะเห็นคลิปไปเที่ยวด้วยกันหรืออะไรแบบนี้แต่ผมมองว่าฐิสาเนี่ยนะเป็นพวก introvert หน่อยๆถูกไหม บางทีอาจจะจีบกันโดยที่ไม่ต้องเจอกันบ่อยก็ได้นะอาจจะคุยกันเองคุยไลน์คุยอะไรของเขา happy ไปเล่นเกมอะไรก็ได้ไงสุดท้ายมาปุ๊บเป็นแฟนได้เลย <laughs> เป็นไปได้นะเพราะ introvert นะแต่อันนี้โอเคก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้อันนี้ผมก็พูดแบบลองคิดดูไงแต่ผมคิดว่าบางทีอ่ะดาราเนี่ยดาราแปลกอย่างหนึ่งนะ คือคนยุคนี้เป็นแฟนกันเร็วถูกไหมถ้าเป็นคนทั่วไป แล้วบางทฤษฎีเขาบอกว่า ถ้ามันใช่ใช่ไปนานแล้วไม่ต้องใช้เวลา แต่ มันก็มีทฤษฎีแย้งว่าดาราเนี่ยนะเป็นอะไรที่ หนึ่ง ช่วงเวลาที่เขาจะได้ทำงานแบบกอบโกยมันมีน้อยความดังมันมาเร็วไปเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบางทีเขาอาจจะไม่ได้เน้นความรักเยอะเพราะอะไรต้องรีบโกยถูกป่ะเบลล่าเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเขาบอกเลยว่าตอนนี้เวลาสำคัญสุดคือเวลานอน แทบจะไม่ได้นอนเลย เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีเวลาไงโกยก่อนนะ ที่เหลือเนี่ยนะความรักก็เป็นอีกอย่างนึงแล้วดาราช่อง7ส่วนใหญ่เรียบร้อยไงก็ไม่รีบมีแฟนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ที่ อาจจะยังไม่ต้องรีบ นะที่สำคัญก็คือว่า ใช้คำว่าอะไรอะ คู่นี้อาจจะแบบว่าจีบกันแบบออนไลน์ก็ได้นะครับ introvert นะแต่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีเราอย่าไปคิดอะไรมากไง เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ถึงบอกคำนี้ไง คุณคิดว่า ยูโรฐิสาคู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรือเปล่า ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะต่อให้ไม่ได้เป็นแฟนตอนนี้เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็ต้องกลับมาเป็นแฟนกันแต่ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เราไม่รู้ไงบางทีมันวิเคราะห์ยากไง นะครับตราบใดที่เอาเบื้องต้นกันนะผมยังไม่ใช้ท่าพิสดารว่าไปคู่คนอื่นแล้วมาเจอกันอันนั้นน่ะมันยาวมันคิดยากไปเอาแบบเบสิกก่อนว่าถ้าตอนนี้ทั้งคู่ยังไม่มีแฟนอ่ะก็ยังมีลุ้นนะผมใช้คำนี้เลยต่อให้จะไป แต่ละคนมีข่าวอะไรก็ถ้าตราบใดไม่เป็นแฟนผมก็ยังคิดว่ายังมีลุ้น นะแล้วแฟนคลับก็ลุ้นต่อไปแต่ผมมองอย่างนี้นะผมใช้คำนี้ดีกว่า เพื่อนผมนะเขาอยู่ในวงการลงทุนเขาแต่ก่อนวงการลงทุนประมาณหลายปีก่อนเขาชอบมีคำนี้นะซึ่งผมจริงไม่ชอบนะแต่ผมว่าเหมาะมาใช้กับคู่จิ้นของช่อง7เลยครับ Hope for the best prepare for the worst หมายถึงอะไร ให้คาดหวังในสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเป็นแฟนกัน prepare for the worst คือทำใจไว้ว่าอาจจะไม่ได้สมหวังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่าน สามารถเตรียม prepare for the worst ไว้คือทำใจไว้ได้ท่านจะพายเรือหรือให้ความหวังระดับ 100% 150 300 ที่ผมเคยบอกก็ได้เต็มที่เลยแต่ prepare for the worst ด้วยนะถ้าไม่สำเร็จก็ต้อง prepare ไว้แต่ผมไม่บอกว่าสำเร็จไม่สำเร็จนะเพราะอะไร มันก็ยังไม่ชัดเจนไงเราก็ยังมีลุ้นไง ตราบใดที่ยังไม่มีใครมีแฟนเราก็มีลุ้นหรือต่อให้มีแฟนไปแล้วก็ยังมีลุ้นอีก นะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นเอาแค่ตรงนี้ก่อนทีละ step นะแล้วก็อย่าไปกังวลเรื่องที่ไม่มีได้เจอกันเพราะงั้นนะคู่เนี่ยจะพิเศษก็ได้นะออนไลน์นะแต่โอเคทั้งหมดทั้งมวลช่างมันเถอะประเด็นคือเรามีความสุขที่ได้เชียร์หรือเปล่า นะถ้ามีความสุขก็จะมีความสุขไปแต่คู่นี้มันมีความสุขจริงนะมันเป็นความละมุนอย่างที่คนนั้นเขาบอกเป็นความเงียบที่แบบว่าพิเศษที่สุดนะ เหมือนกับคุณดูรูปนี้ผมก็ดูไม่ค่อยเป็นนะผมชอบศิลปินชื่อไมเคิลแองเจโล แต่ผมมองว่า รูปความรักของทั้งคู่นี่นะอาจจะเป็นเหมือนของ ลีโอนาร์โด ดาวินชีนะอย่างเช่นภาพเรื่องโมนาลิซาแต่โมนาลิซาผมก็ไม่ค่อยชอบนะแต่มันดังสุดไงแต่ลีโอนาร์โดมีวาดหลายภาพนะแต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วพระแม่มารีหรือสักอย่างอะที่แบบว่าแบบมีถ่ายรูปที่แบบพระแม่มารีกับอีกคนหนึ่งอะที่ถ่ายรูปคู่กันต่างคนเอาลูกมาแล้วก็นั่งด้วยกันอันเนี้ยมีความละมุนละไม หรือถ้าจะเป็นแบบที่ผมชอบก็เป็นรูปของไมเคิลแองเจโลนะอย่างเช่นรูปของ เพียต้าที่เป็นรูปปั้นไมเคิลแองเจโลจะเก่งรูปปั้นแต่ว่ารูปก็ดีนะที่เป็นแบบ แบบรูปที่สร้างชื่อเขานะเป็นรูปของพระแม่มารีเนี่ยนะอุ้มพระเยซูอยู่นะฮะเพียต้าอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าให้เป็นศิลปินระดับเรเนซองส์เลยนะไปนั่นเลยนะฮะแต่ผมชอบนะฮะมันมีความละมุนละไมนะท่านอาจจะลองไปดูรูปถ่ายลอง search ดูนะไมเคิลแองเจโลนะฮะมีความละมุนแบบไหนนะเพียต้าหรือว่าเป็น อะไรนะ ลีโอนาร์โดนะถ้าลอง search ดูหลายๆรูปนะลองไป search ดูมันละมุนจริงๆนะแล้วคลาสสิกด้วยนะผมว่าความรักของทั้งคู่นะคลาสสิกต่อให้เป็นแฟนไม่เป็นแฟนนะคุณเวโรนิก้าก็เขียนไว้ชัดเจนนะ มันก็ happy มันก็ดีต่อใจแล้วคู่นี้มันดีมากๆจริงนะ มันแบบอธิบายไม่ถูกอะนะมันเป็นอะไรที่แบบ ผมว่า มันเป็นคู่ที่มีความละเมียดละไม นะครับผมแค่เห็นรอยยิ้มฐิสาเวลาที่เจอยูโรเนี่ยโอ้โหแบบโลกละลายโลกแบบหลอมละลายลงมาตรงหน้านี่ขนาดผมไม่ใช่มีสเปคที่ชอบสาวมวยนะผมยังรู้สึก happy เลย นะครับมันเป็นอะไรที่แบบ แล้วก็สังเกตอย่างหนึ่งนะ ส่วนใหญ่นะ ที่ลุ้นยูทิเนี่ยจะเป็นแฟนคลับฐิสามากกว่าแฟนคลับยูโรแต่แฟนคลับยูโรก็แอบมาให้กำลังใจนะผมว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักมากเขาบอกเป็นทั้ง safe zone เป็นทุกอย่างทุกอย่างนะฮะ คือคุณลองคิดดูนะ ว่าคู่นี้มันดูเหมือนกับทุกสิ่งลงตัวถ้าได้คู่กันเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบ ไม่ใช่คำว่า perfect นะเพราะอะไรรู้ป่ะผมกลัวคำว่า perfect นะหลายครั้ง perfect นะมันล่มสลายทุกทีเลยนะผมใช้คำว่า9บวก1แล้วกัน คือต้องเป็น9ก็พอเหลือช่องว่างไว้ นะครับแล้วก็ คู่นี้ผมว่าสถานะไหนมันก็ happy ต่อให้เป็นเพื่อนกันก็ happy นะและผมก็เชื่อว่าเป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อน แล้วที่มันมีสัญญาณอย่างหนึ่งนะเห็นที่ผมเคยบอกไว้ว่า เฮ้ยแฟนคลับมันเชียร์อย่างล้นหลามเลยนะและหลายครั้งอาจจะเปลี่ยน เป็นคะแนน ที่ชักจูงให้ทั้งคู่มาคู่กันจริงก็ได้บางคนน่ะกว่าจะรู้ใจตัวเองอ่ะต้องปล่อยคนอื่นเชียร์จนแบบบ้าคลั่งอ่ะ ผมใช้บ้าคลั่งในความหมายที่ดีนะเคซี่แบบอะไรที่แบบ โอ้โหคู่นี้มันแบบ สุดๆแล้วอ่ะ ผมคิดว่าอย่างนั้นเลยนะ มันเป็นอะไรที่แบบเดี๋ยวก็หาว่าผมอวยเพื่อเรียกเรตติ้งไม่ใช่นะครับผมรักคู่นี้จริงๆ นะครับแล้วผมพูดแต่ทีแรกเลยนะว่าคู่นี้ผมทำไม่ได้สนเรตติ้งขนาดนั้นเพราะมันไม่เยอะแต่ตอนนี้มันมาเยอะเองอะแล้วผมจะทำยังไงผมร้องไห้เหรอผมก็ยิ่งต้องดีใจดิถูกไหมครับแต่ผมทำตั้งแต่แรกถ้าย้อนไปดูคลิปเก่ามันเป็นอย่างนั้นผมเชียร์เพราะใจรักนะเพราะชอบฐิสาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไงคือผมชอบผู้หญิงที่เงียบๆนะแล้วเธอก็ดูเหมือนเงียบๆแต่ผมชอบผู้หญิงที่อ่อนนอกแข็งในนะฐิสาเป็นอย่างนั้นจริงนะแต่ความแข็งของเขาก็ไม่ได้ทำร้ายใคร เขาเป็นความแข็งที่แบบ เขาเรียกว่ายังไงอะฉลาดอะนั่นแหละ แล้ว ยูโรก็มาเติมเต็มไงเป็นความละมุนละไมนะผมเชื่อว่ายูโรเนี่ย คือฐิสาไม่ยอมเปิดใจแต่ผมเชื่อว่าถ้าจะเปิดใจให้ใครก็ต้องเป็นยูโรนะนาทีนี้นะเพราะว่ายูโรเนี่ยผมว่าเป็นคนที่นุ่มนวลและเป็นคนที่เข้าใจผู้หญิงไง แล้วแบบแม่แหละคือเขาสื่อสารกันได้ง่ายอะทั้งคู่เนี่ยนะมันก็เลยมีลุ้นไง นะแล้วเหมือนกับว่าผมว่ายูโรก็ชอบอยู่กับฐิสาเลยนะคือถึงแม้จะบอกว่าไปอยู่กับอีกคนนึงก็ happy นะแต่ผมว่า ก็ คืออย่างนี้ผมต้องบอกว่ายูโรเนี่ยนะเหมาะกับคนที่มีอายุมากกว่าคือบางหลายครั้งเนี่ยนะมันเป็นเทรนด์ของยุคนี้นะผู้ชายที่เขาชอบผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าคุณรู้ว่าผู้หญิงที่มีอายุมากกว่ามีเสน่ห์ตรงไหน เขาเข้าใจผู้ชายไงเขารู้ว่าผู้ชายคิดยังไงและต้องการอะไร นะบางครั้งคนเราอะ โดยเฉพาะคนที่มีอายุไม่เยอะนะอย่างยูโรเนี่ย เนี่ยเพิ่งไปปลอบใจ รุ่นน้องที่อกหักอยู่ นะครับผมก็ปลอบใจแล้วก็เข้าใจอธิบายให้เขาฟังในหลายๆเรื่องนะครับนั่นแหละผมคิดว่าคนที่ยังอายุไม่เยอะเนี่ยบางทีเขามีความอ่อนไหว หรือมีความอะไรที่แบบเยอะไงถ้าได้ผู้หญิงที่อายุเยอะกว่าที่เข้าใจเขาปลอบโยนเขามีประสบการณ์มากกว่าเนี่ย เขาก็จะ เหมือนกับว่าบรรลุความเป็นผู้ใหญ่ได้เร็วแล้วชีวิตมันก็จะ happy กว่าเดิมไงถามว่าชีวิตที่เผชิญความอะไรต่างๆมัน happy ไหมมันก็ happy ในแบบทุกๆนี่แหละ นะแต่ถ้าได้เจอทางที่ happy แบบราบรื่นมันก็ดีอะทุกคนอยากจะไปทางราบรื่นอยู่แล้วอะแต่อย่างที่บอกไงทั้งหมดทั้งมวลต่อให้บอกว่าเหมาะสมกันแค่ไหนเนี่ยนะ สุดท้ายอะถ้ามันไม่คู่กันไม่ชอบเนี่ยความรักมันประหลาดนะบางทีความเหมาะสมก็ไม่ใช่ทั้งหมดก็ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไงแต่อย่างที่บอกไง เราแฟนคลับฐิสามีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วเพราะฐิสาเขาเป็นคนที่ ล้มแล้วพร้อมที่จะลุกขึ้นมาใหม่ได้เร็ว ดังนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าแฟนคลับเราเนี่ยเชียร์ไปเต็มที่เลยต่อให้ล้มเป็นเพื่อนกันก็ยัง happy นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณได้ prepare for the worst แล้วเนี่ย คุณเชียร์ได้เต็มที่เลย100หรือ120 150หรือ130เอ้ยหรือ300ก็ช่าง แต่ย้ำคำเดียวคุณ prepare for the worst หรือเปล่า คือถ้าคุณ prepare แล้วไม่สำเร็จคุณก็ทุกข์แล้วฟื้นมาได้เร็วอันนี้ผมเชียร์ให้เชียร์เต็มที่เลยแล้วผมเชื่อว่าแฟนคลับฐิสาเนี่ยทุกคนน่ะพร้อมอยู่แล้วแต่ไม่ต้องไปยึดติดกับเรื่อง prepare for the worst มากเกินไปเพราะหลายครั้งถ้า prepare มากเกินไปกังวลมากเกินมันเชียร์ไม่มันต้องเชียร์แล้วต้องหวังชัยชนะมันต้องหวังชัยชนะเท่านั้นถูกไหมครับและผมเชื่อว่าฐิสาเกิดมาเพื่อเป็นผู้ชนะ ถึงแม้ชัยชนะจะมาช้าหน่อยแต่ผมเชื่อว่าเขาจะมานะครับ ผมใช้คำนี้นะทิ้งท้ายให้นะ เฟเบียนรู้จักการรบแบบเฟเบียนไหม การรบหลายครั้งไม่จำเป็นที่ต้องชนะตั้งแต่ต้นมือนะ เฟเบียนเนี่ยลองไป search ศัพท์เลยนะเป็นนายพลของโรมันนะคนจะรู้จัก ฮันนิบาลมากกว่าเคยได้ยินไหมไม่ใช่ฮันนิบาลเลกเตอร์นะฮันนิบาลเลกเตอร์ที่มันโรคจิตนะเขาเอาชื่อมาจากแม่ทัพฮันนิบาลเป็นอาณาจักรคาเทจ ซึ่งอยู่แถวน่าจะตูนิเซียนะผมจำชื่อไม่ได้มันอยู่ตรงแอฟริกาแล้วแอฟริกาข้ามแม่น้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปเนี่ยนะก็จะเจอกับโรมันก็สู้กันไปเนี่ยนะหลายยกฮันนิบาลเนี่ยยกทัพข้ามภูเขาแอลจะมาตีกรุงโรมแต่กรุงโรมใช้วิธีแบบ สู้ไม่ได้ก็ถอยอะแล้วปล่อยเหมือนกับว่าทำสงครามกองโจรไปเรื่อยๆสู้ได้ก็สู้สู้ไม่ได้ก็ถอยอาศัยกำแพงเมืองโรมันสุดท้ายฮันนิบาลแพ้ภัยการเมืองโดนเรียกกลับ สุดท้ายก็เลยเสื่อมถอยแล้วก็แพ้นี่แหละเขาเลยเรียกเฟเบียนไงคือสู้ค่อยเป็นค่อยไปสู้ไปสู้ไปเรื่อยๆอ่ะ ไอ้นั่นก็ถอยไปก่อนแล้วรอเวลาศัตรูเพลี่ยงพล้ำแต่อันเนี้ยเรื่องความรักไม่ใช่เป็นศัตรูหรอกแต่ผมแค่เปรียบเทียบให้ฟังว่าบางทีไม่ต้องรีบไงแล้วสุดท้ายเนี่ยนะ ผมเชื่อว่าฐิสาก็จะกลับมาชนะอย่างที่บอกไงฐิสาก็เป็นดาราที่สวย perfect ทุกอย่างแต่ดังยังดังไม่มากจนกระทั่งเรื่องอะไรครับ สัมปทานหัวใจนะแล้วก็มา peak ที่เรื่องเข็มซ่อนปลายความรักก็เหมือนกัน ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็มาแล้วฐิสาจะเป็นผู้กุมชัยหมายถึงว่าได้หัวใจยูโรไปครอบครองนะแต่ถ้าเกิดว่าคนไม่อยากใช้คำว่าได้ก็เอาเป็นว่าได้ พบรักได้คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะ ส่วนท่านจะกด1กด2หรือกด3อันนี้ก็แล้วแต่ท่านกด1คือคู่กันแล้วไม่แคล้วกันแบบม้วนเดียวจบคือเป็นแฟนกันเลย นะแต่อาจจะต้องใช้เวลากด2คือ อาจจะไปคู่คนอื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาเจอกัน แต่ก็อยู่กันยาวๆกด3คือเป็นแค่รักโปรโมทนะผมกด1นะแล้วมั่นใจว่าชัยชนะ จะเป็นของคู่นี้นะครับ นะหรือต่อไม่ชอบชัยชนะก็คือความมุ้งมิ้งความโรแมนติกจะเป็นของคู่นี้ดุจดังผลงานของเลโอนาร์โด ดาวินชีไม่ว่าจะเป็น ผลงานเรื่อง มีที่นี้ผมนึกได้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าโมนาลิซาหรือจะเป็น The Last Supper ก็ได้นะครับหรือเป็นไมเคิลแองเจโลก็ได้ เพียต้านะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ